มาแล้วก็เอาเลยค่ะเดี๋ยววันนี้เราแจกไปทั้งหมดเท่าไหร่หลายแสนบาทวันนี้ 60,000 เกือบแสนคือยังไม่เคยใช้
หก ยังไม่เคยใช้ Balenciaga ครับ
ใช้ไปหนึ่งครั้งถ้วน ใบนี้ 50,000 กว่าบาท เรามาเช็คตู้นี้กัน อย่ามองข้างบนเลย
เดี๋ยวลองทาบนิดนึงนะฮะไม่พอดีเลยคุณวาว
จริงไปลองใส่ไหม เปิดมาด้วยชุดแรกของกองใหญ่นี้เนี่ยก็ ม้วนวาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พี่หนึ่งไม่อยู่ <laughs> พี่หนึ่งไม่อยู่เพราะว่าพี่หนึ่งกำลังทำงานอยู่นะคะ แต่วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำในสิ่งที่หลายคนแบบเสียงตอบรับดีมากนั่นก็คือวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูว่าวาวแชร์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราจะมาแชร์ให้กับทุกคนนะคะ และกิจกรรมจะเป็นยังไง เหตุเกิดตั้งแต่คลิปที่แล้วใครยังไม่ได้ดูรีบไปดูด่วน เกิดจากที่ว่าเราอ่ะจะมาเปิดตู้เสื้อผ้า ปรากฏว่า ราวของเราเนี่ยหัก <laughs> ราวตู้เสื้อผ้าของเราหักเพราะว่ามันหนักไม่ไหวนะคะ คราวนี้พี่หนึ่งก็เลยเสนอว่าเรามีวาวแชร์นะคะ วาวแชร์ในที่นี้คือนำสิ่งที่เราเนี่ยคิดว่าเฮ้ยน่าจะเหมาะกับคนอื่นมากกว่าเราในตอนนี้แล้วเนี่ยที่เราอาจจะไม่ได้ใช้แล้วในตอนนี้เนี่ยก็นำไปแชร์กันกับทุกๆคนที่อยากได้ เพราะว่าแต่ละอย่างของวาวเนี่ยคือบางทีเป็นชุดออกงานชุดแบรนด์เนม ซึ่งวันนี้เราจะไปเปิดกลุ่กันว่ามีอะไรบ้างที่เราจะมาแชร์มีทุกแบบเลยนะคะ อย่างแรกเลยนี่คือเตรียมไว้ในระดับหนึ่งแล้ว แต่ไม่ได้มีแค่นี้นะ ที่เราคัดมาเน้นๆเลย กองชุดนี้คือแบบประมาณ 6-7 พันบาทอะจนถึงหลักหมื่น อันแรกเลยคือแบรนด์นี้เลยสาวๆต้องรู้จักกันแน่ๆก็คืออ่านชื่อแบรนด์เขาไม่ออกเพราะว่าเป็นภาษาเวียดนาม <laughs> คือมันเป็นแบรนด์เวียดนามอะที่หลายคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะคะ Vanan Scarlet ต้องบอกก่อนไซส์ของเราจะเป็น XSS นะคะ ส่วนอันนี้ไซส์ M เพราะว่าบางอันไซส์ M เพราะบางแบรนด์เนี่ยขนาดจะเล็กกว่าปกติมากก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งสาวๆที่ไซส์ประมาณเราก็รอกันได้เลย แต่เราไม่ได้มีแค่เสื้อผ้า วันนี้เราตั้งใจจะมาเลือกว่าเอ๊ะจะมีอะไรเอามาแชร์ได้ เดี๋ยวมาเลือกไปพร้อมกัน แต่วันนี้วาไม่ได้มาคนเดียว เรามีผู้ช่วย พี่ไม่ได้เชิญ
แสดง แขกที่
ที่ไม่ได้เชิญ คุณดริงค์นะคะ ผู้ช่วยของเรานั่นเอง เปิดหน้านิดนึงค่ะ เปิดหน้าให้คนดูนิดหน่อยว่าคุณเป็นใคร
ใจเย็นนะครับ
วันนี้คุณดริงค์จะมาทำอะไรคะ
วันนี้นะครับก็จะมา
ช่วย
ช่วยคุณวาวนะครับ เพราะว่า
แล้วมาลองชุดให้คนดูดูด้วยใช่ไหมว่ามีชุดอะไรบ้าง
ครับ ครับ
ปวดหัวเลย ทำไมถึงเอามาแชร์ เพราะพี่หนึ่งให้ใส่แค่ครั้งเดียว
โอ้แรงมาก
ดูนี่ถ้าใส่แล้วจะเห็นเนื้อหนังมังสานิดหน่อย
คุณหนึ่งไม่ชอบคุณวาว
คุณหนึ่งไม่ชอบคุณวาวแบบนี้ค่ะ
คุณหนึ่งไม่ชอบ ต้องเก็บให้มิดชิด คุณหนึ่งเขาห่วงคุณวาวมาก confirm
นี่ใส่แล้วเนี่ยมันจะเห็นอย่างเงี้ย ก็เลยใส่ไปแค่ครั้งเดียวถ้วน ตัวนี้เกือบหมื่น ชุดนี้อันนี้ก็ 6-7 พันเพราะว่าสั่งตัดพิเศษ เหมือนไม่ได้เป็นแบบแบรนด์เนมแบรนด์ไทยในห้างแต่เป็นห้องเสื้อที่เขาตัดดีๆเลย แล้วก็ cutting เนี้ยบแล้วอันเนี้ยว่าตัดจะไปออกงานแล้วคือแบบใส่ไปไม่กี่ครั้ง
ใหม่มาก
ลองทาบดูสวยลองทาบ
ก็คือทาบกับผมนะครับที่เป็นผู้ชาย
ทาบสวยมากเลย อันนี้ก็คือของแกยาซิสนะคะ
ไกล
เป็นแบรนด์ที่แบบว่าดังในหมู่สาวๆนะคะ ตัวนี้ก็ 4-5,000 บาทเหมือนกัน บอกว่าเลยว่าใส่ไปหนึ่งครั้งถ้วน
ความหวานชมพู
ชอบไหมล่ะ
ลองหน่อยคนดิ้งนะลองหน่อย
ก็ใส่ก็เหมือนชิซุกะอยู่นะ
อันนี้ก็คือแบรนด์ Big T Root แบรนด์ไทยเหมือนกันตัวนี้ก็ 6,000 กว่าบาทเหมือนกันถ้าจำไม่ผิดน่ารักเป็นขาวบริสุทธิ์เหมือนกับคุณดิ้งนั่นเอง
นะ ใช่ใสๆเด็ก13ชอบอันนี้
อันนี้ผู้ชายก็ใส่ได้พี่ดิ้งอ่ะลอง
ผู้ชายก็ใส่ได้
ผู้ชายใส่ได้แต่อาจจะต้องงงๆนิดนึงถ้าผู้ชายใส่
และอันนี้ค่ะทุกคนที่อยู่ในคลิปที่แล้วตอนแรกจะเปลี่ยนใจไม่แชร์แล้วแต่แบบเอ๊ะเราบอกไปแล้วก็ต้องแชร์
เรียกว่ามี
มันแบบยังไง
story กับคุณวาวมากครับชุดนี้
นี่ค่ะ อันนี้เซ็กซี่มากขอทาบนิดหน่อย
โอ้ย
นี่ค่ะ
มีอกด้วยทุกคน งงมากมีความคลื่นความขลุ่ย งานต่อก็คือไปฟาร์มแกะ
อันนี้ก็คือของแบรนด์เวียดนามเหมือนกันนะคะ ก็คือเกือบหมื่นชุดนี้สวยมากเลยนะ
คุณค่านะ
ใส่ไปไม่กี่ครั้งนะใส่ถ่ายเล่น
ฮะโอ้
แล้วก็คือข้างหลังจะมีความวับแวมมีความวับแวม อันนี้ก็คือเป็นชุดที่สั่งตัดเหมือนกันจากร้านเดียวกันกับชุดแรกๆอ่ะ อันนี้คือวาวสั่งตัดไปงานเปิดตัวโรสโก
โอ
อันนี้มีค้วามหมาย
ยังไงครับคุณวาวตัวนี้
เป็นชุดที่เราใส่ในงานที่เราเปิดตัวโรสโกเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ใส่แค่วันนั้นแล้วก็จนถึงวันนี้ยังไม่ได้ใส่อีกเลย
โอเค
<laughs> อันนี้ค่ะ ความแบบ business girl นิดนึง แต่อยากจะบอกว่าซื้อมายังไม่เคยใส่ ป้ายยังอยู่อยู่เลยของ
ไว้
La Boutique
ลาบูติก
<laughs> นะคะ ก็คือแบรนด์ไทยที่วอยังไม่เคยใส่แต่วันนี้ไม่ทุกคนเพราะว่าใส่แล้วมันใหญ่กว่าตัวเองด้วยนิดหน่อยก็เลยยังไม่เคยใส่
มือหนึ่งนะครับ
มือหนึ่ง
คุณวาวยังไม่เคยใส่เลยแชร์ทันที
และยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ อันนี้แค่น้ำจิ้มซีฟู้ดของกุ้งแม่น้ำ
ต้องครับ <laughs> อยุธยาใส่ได้
เราจะไปเอากุ้งแม่น้ำมา
ไม่ครับเอาเสื้อผ้าดีกว่าครับคุณวาวต้องครับ
ฝากคุณดริงไปช่วยหน่อยเพราะว่าแบกไม่ไหวนะคะ
ได้ครับ ยินดีครับคุณวาวโอเคเดี๋ยวมานะครับทุกคน
ไปค่ะ ไปดูกันว่าเรามีอะไรอีก
โอ้โห
เราเปิดตัวมากับกองที่ยิ่งใหญ่มากพี่ดิงไปลองใส่ไหม
นี่อะไรครับเนี่ย คอยังไม่ได้เลยคุณเอ้ย
เขาทุ่มเทมากเหรอ
ขอบคุณนะคะค่ะ
คุณรอชอบนี่ค่ะเปิดมาด้วยชุดแรกของกองใหญ่นี้เนี่ยก็
โอ้ย
หวานหวานไหนหมุนหมุน ขมุน
ดูดี
นี่มันโชว์แบบว้าวๆ
ตอนนี้ตากล้องไม่ไหวแล้ว
ฉันมาทำอะไรที่นี่
อันนี้ก็คือกองที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นแฟชั่นอยู่ในราคาประมาณหลักพันทั้งหมดเลยมีทั้งแบรนด์ Zara Lean Around ต่างๆแล้วก็แบบไม่รู้แบรนด์อะไรแต่ซื้อเห็นตามห้างก็ซื้อมาซึ่งเยอะมากแบบแอบให้ดูแบบน้ำจิ้มคือมันเยอะมากเดี๋ยวไปดูจริงๆในไลฟ์นะใส่แล้วไม่เด่นไม่ได้เลยคุณดิงใช่ไหม
ถ้าไม่เด่นไม่แจกนะบอกก่อน
ไม่เด่นไม่แจก <laughs> อันนี้แบบว่าวาวชอบมากนะคะใส่ตั้งแต่สมัยท้องน้องนวาตอนนี้ก็พอมีท้องคนที่2ก็เลยต้องเปลี่ยนมีแบรนด์ที่โด่งดังในโลกออนไลน์อย่าง Flat นะคะ Flat หรือ Sum Over นี่รู้จักเหรอ
ไม่รู้ครับตามน้ำไปก่อน
อ๋อ <laughs> แบรนด์ Zara อันนี้ชุดเครื่องบิน
ชุดขึ้นเครื่องบินด้วยนะครับ
ใช่อันนี้เป็นชุดแบบขึ้นเครื่องบินนี่ชุดตรุษจีนใส่ไปปีที่แล้วเราก็จะแบบใส่ครั้งเดียวไงก็เลยเอามาให้ทุกคนดีกว่าและทั้งหมดนี้เราก็จะแชร์วันที่เท่าไหร่คะ
วันที่ เท่าไหร่ครับคุณวาว
<laughs> 7 กันยายนนะคะเวลา 1 ทุ่มตรงที่ IG นะคะของวาวนะคะขึ้นเลยจึงใครอยากให้คุณดริงมาด้วยก็คอมเมนต์มาหรือใครไม่อยากให้มาก็คอมเมนต์มาเหมือนกัน <laughs> แต่ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะเดี๋ยวเราจะแอบไปดูในตู้เสื้อผ้าว่ายังมีอะไรหลงเหลืออีก
เอาแล
ยังรู้สึกว่ามันไม่พอ
้ว
มีของวาวแชร์มีพี่หนึ่งแชร์บ้างไหม
ได้ดีเดี๋ยวแชร์ของพี่หนึ่งกันป่ะเราไปหากันเถอะเราเอาวาวแชร์เสร็จเดี๋ยวเราแอบไปดูหนึ่งแชร์ดีป่ะ
ได้ดีครับคุณวาว
ให้คุณดิงเลือกดีไหมจะได้คุณหนึ่งจะได้พิจารณาคุณดิง
ดีครับ พิจารณาไม่ใช่อยู่ต่อพิจารณาออกไปเลยครับชุดนี้ gucci แชร์ได้ไหมครับคุณวาว
เอางี้เลยเหรอ
<laughs> อยากได้เองไงอยาก
นี่อ่ะคุณดิ้งเลือกแล้วคุณวาวก็ต้องเอาออกมา
แรงมากคุณวาวแชร์จริงเหรอเอาดีๆไม่เล่นนะ
ยังไง ดูเสียงนะ
ไม่เล่นนะใส่ได้
สรุปคุณดิ้ง เกือบ 50,000 เลยนะคะคุณดิ้ง
อุ้ย
แรงมากเกือบ
ยังจะแชร์อยู่ไหมคะก็ได้เอาไปเลยอ่ะแชร์ค่ะแชร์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 รู้สึกตลกโอ้ย
อุ้ย แต่ถามว่าตัวเดียวพอหรือเปล่าคุณวาว
Versace on the floor
โอ้ย
ย
ไม่ธรรมดา
ว้าเอาไปเลยไหม
อุ้ยพอดีตัวเลย
ได้เหรอครับเอาดีๆ
ไม่ใช่คุณ
อ๋อ
เราไปแชร์ไปถึง
บอกก่อนว่าเอาแน่นอน
คนดูเอา
เอา สู้เพื่อคนดูนะครับอยากให้ทุกคนได้กันต้น
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ขออีกสักตัวหนึ่ง เพื่อแฟนคลับคุณวาวที่น่ารักทุกท่าน
เราคิดว่านี่
<laughs>
อ่ะเอาไปเลย
อุ้ย
ตัวนี้อันนี้ซื้อที่ไหนนะล่าสุด
อเมริกาปะ
เมการิวก็ไป
อ๋อตัวนี้ที่อ๋อ
ริวก็อยู่ด้วยนี่เท่าไหร่นะริวจำได้ปะ
อ๋อใช่ โอ้โหจำได้ว่าหลายหมื่น
มันหลายหมื่นเลยนะ
จำได้ว่าริวโหกับวาวอยู่อะวาว
4-5 หมื่น
ประมาณนั้นประมาณนั้นหลายหมื่น
แชร์แล้วเริ่มสั่น
ดูจำดู
หรือไม่แชร์ดีคะ
ไม่ได้เราพูดแล้วเราหยิบมาแล้วมันแปล
เออเราต้องทำ
ตัวนี้ใส่ยังอะ
ว่า ใส่ไปหนึ่งครั้งถ้วน
อุ้ย
เดรสยาวขาวดำ
หยิบมาแล้วก็เอาเลยค่ะมอชิโน่
เลิศ
จบ
3ตัวนี้ก็น่าจะทะลุแสนแน่นอน
อืม
ไม่มีทางไม่ถึงแสน
แถมให้อีกตัวเจอพอดี
อุ้ย
อุ้ย
เคนโซ
อุ้ย
อุ้ยช้างน้อย <laughs> เลิศ
วันนี้เราเลือกมา4แบรนด์แล้วนะคะเราไปดูของคนหนึ่งว่าไหม
ได้เปิดตู้คุณหนึ่ง โอ้โห
มีแต่เชิ้ตขาว
คุณชายเขาใส่อะไรบ้างเนี่ย
ตัดสินใจยากมาก คือพอเปิดแล้วเรื่องมันเศร้าเลยอะ มันดูไม่ค่อยมีอะไรนะ
ไม่มีสีสันเลยเนาะ
จริงจืดชืดมากมีอย่างอื่นไหมอ c เซสซอรี่ของคุณหนึ่งมีไหมครับคุณวาว
ไหนๆก็อยู่ตรงไอแลนด์ตรงนี้มีอะไรแจกไปตรงแถวเนี้ย
แรงมาก
วางอยู่พอดี gucci ไปเลยไหม
อุ้ย
อันนี้ก็ของวาวนะไม่ใช่ของพี่หนึ่ง
อ๋อโอเคได้ครับ
แต่วาวหยิบมาแล้วก็เอาไปเลย
อ้าว
หยิบได้เอาไปเลย
อันนี้
gucci ไปเลยค่ะ
ก็ชี้ ใจปั๊มไม่ไหวเดี๋ยวลองทาบนิดนึงนะฮะ
อ่ะใส่ภาพให้คนดู
อุ้ยพอดีเลยคุณวาว
อุ้ย อุ้ย
จะไม่ต้องแชร์ด้วยเหรอเนี่ย ไม่ต้องถึงมือแล้วมั้ง ล้อเล่นครับล้อเล่นบอกทุกคนก่อน
เราอยากจะปิดตู้พี่หนึ่งเพราะว่าเราสงสาร ไปดูในตู้บ้างไหม
อ่ะไปครับ
ในตู้เรามาเช็คตู้นี้กัน ว่ามีอะไรอย่ามองข้างบนเลย
บอกเลยว่า
ข้างบนเนี่ยใจสั่นนิดนึง
โอเค
เราจะดูของพี่หนึ่ง
โอเคได้ครับคุณวาว
ซึ่งของพี่หนึ่งก็ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีเลยผมเห็นของคุณหนึ่งแล้ว
ไหนอันไหนไหนไหน
gucci
พี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่
คุณหนึ่งยังไม่รู้นะครับ
เดี๋ยวคุณหนึ่งจะรู้แล้วไงดูคลิปนี้
หลังจากคลิปนี้แพร่ไปถ้าไม่เห็นผมที่บริษัทโปรดจงรู้ไว้
ลองใส่ดูลองใส่
ฉันโดนไล่ออกแล้วฉันโดนไล่ออกแล้ว
กุชชี่บอยปะเนี่ยมีทั้ง
เฮ้
โอ้ย
เข็มขัด
ยโอเคค่ะ
มันจะอะไรขนาดนี้หรือว่ามันเกิดมาเพื่อเรา
อย่างนี้ต้องแจก
ต้องแจกครับแต่คุณ
เอาไปเลยปะ
ได้แล้วคุณวาว
อันนี้ก็ 3-4 หมื่นอยู่นะ
แรงมาก
อืม
40,000 สรุปเคาะไหมเอาปะ
ขอผมอยากได้
เดี๋ยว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 
แฟนคลับอยากได้ด้วย
อันนี้คือไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้เลยนะอันนี้ของ
อุ้ย
ไม่ได้
นวานะรู้ไหมตอนเนี้ย
อุ้ย
เพราะว่าตอนเนี้ยนวารักโดเรมอนมากนางมาตู้นี้นางหยิบมาเลยแล้วก็ใส่ก็มัน
อุ้ยของคุณหนึ่งหรือเปล่าครับนะใบนี้ หรือเปล่ายังไง
เป็นกระเป๋าตังค์แบรนด์เนมใบแรก
ใบแรกของคุณหนึ่งด้วย
แต่ตอนนี้เขาก็
เปลี่ยนแล้ว
มีอีกใบแล้วที่ว่าให้วันเกิดใบนี้ก็เลยนอนตู้
แชร์ได้ไหมครับ
คุณดิ้งตรวจสภาพ
อ่ะคุณดิ้งโชว์สภาพให้กล้องดูหน่อย
อยากให้ดูนิดนึงครับว่าขอบเขิบนี่คือเป๊ะมาก
เขาเป็นคนใช้ของที่แบบว่าระวังมากพี่หนึ่ง
ใช่ข้างในเปิดให้ดูข้างในนิดนึง
อุ้ยอุ้ยใหม่เวอร์
โอ้ย
มีแบงค์ไหมครับเนี่ย มีแบงค์เหลือไหม
<laughs> คุณดิ้งว่าไงดี
ต้องแชร์คุณวาวมาขนาดนี้เราจะกลับเราไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
ล่าสุดคุณหนึ่งส่งมาเป็นคนห้ามนะล่าสุดสนับสนุน
ตอนนี้ไม่ใช่คนห้าม
ไม่ใช่แล้วไปให้สุด
เป็นคนที่แย่กว่าเดิมแบบเครียดเลยนะ
เครียดครับแต่
เราจะเซอร์ไพรส์เขาเนาะเราจะเซอร์ไพรส์เขา
เซอร์ไพรส์ครับคุณหนึ่ง
เขาจะงงเลยในไลฟ์
เรียกว่าอะไรหนึ่งแชร์
หนึ่งแชร์ด้วย
<laughs> หนึ่งแชร์แต่หนึ่งไม่ได้เป็นคนตัดสินใจใครตัดสินใจ
ถูกต้องครับ ลิงก์เองครับผมสรุปใบนี้ก็คือแชร์นะคุณวาว
<laughs> เอาไปเลยเอาไปเลย
สุดยอด แฟนคลับทุกคนก็คงที่จะอยากได้กระเป๋าคุณวาวเหมือนกัน
แถวบนสุดไหม
มีร้องไห้นะ
อันนั้นอย่าเล่นเลยคุณอย่าเล่นเลย
<laughs>
มุกนี้อยากได้ของคุณวาวใช่ไหมอุ้ยทำไงดีอ่ะคือมันคู่กัน
อ่า อื
อ๋อจำได้แล้วตอนซื้ออะคือเราซื้อคู่กันกว่าจะตัดสินใจซื้อก็คือตัดสินใจกันนานมากแล้วแบบเราซื้อคู่กันนะพี่หนึ่งอุ้ย
ม อืม แต่มีบัตรอยู่นะทุกคน
ยังมีเงินอยู่ด้วย
ไหนไหนไหน
ยังมีเงินอยู่เลย อ๋อบัตรวัดสันหาตั้งนาน
อืม
เอาไงเดียมันมีความหลังอะ
ถ้าจะแจกแฟนคลับหรือว่าคนดูก็จะได้แจกคู่กันนะมีของคุณหนึ่งแล้ว อุ้ย
เอ้ย
ประธานใหญ่มา
นวันมาดูแล้วมาว่าจะแจกอะไรนะวันมาดูนวันมาดูเร็ว
ประธานใหญ่ครับ
ว้าวนี่อะไรนี่อะไรอันนี้ของใคร ของใคร ไหนนวาใส่หน่อยไหนใส่หน่อยใส่ให้ดูหน่อย
แต่ให้ดูหน่อย
โอ
ไหนโชว์
้
ของใครอันนี้ของใคร
น้ำลายไหล
อันนี้ของใครอ่ะแล้วก็เดินไปเดินไป
หลับชื่อ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
สรุปเอาไงดีอะ
สรุปต้องแชร์ครับคุณวาวผมยังยืนยันว่าต้องแชร์แล้ว
หยิบมาแล้วก็ต้องแชร์แล้วล่ะ
ดูหน้าแม่ดิ
แม่บอก
แจกอะไร
แจกอันนี้หลุย
ฮะ
แจกหลุยคุณแม่
แจกเลย
อุ้ย
ดูดิ
ใจปั้มสุด
เอาไปเลย
โอเค
เฮ้ยอันนี้แจกเหรอน้องวาว
เอาตอนเนี้ยเหมือนจะมีคนอยาก
โอ้ยอันนี้
อ้าว
ได้ได้
แม่จองอีกอันละ
มีคนอยากได้แทนแล้วนะครับ
แม่เป็นคนประมูลค่ะ โอ้ยอันนี้ด้วยเหรอลูก โอ้ my god
อันนี้เอาไงดี
นี่เป็นของ gucci เหมือนกันนะครับ
โหอันนี้แบบว่าตอนซื้อ
อันนี้
ดุดันมากเพราะว่า
60,000เกือบแสน
60,000เป็นเสือ
เรื่องของเรื่องคือยังไม่เคยใช้
อุ้ย
ยังไม่เคยใช้ด้วยมันมาคู่กันเหรอครับคุณวาว
ใช่
มันมาคู่กัน
สองใบนี้ ถ้าสมมติว่าคุณวาวจะแชร์คุณวาวแชร์เป็นแบบ two in one เลยไหมครับ
ก็ไปด้วยกันเลย
ไปด้วยกันเลยยกเซตเลยนะครับ
สะพายให้คนดูอ่ะฝั่งนี้ค่ะ
ไอ้
เครียดไหมคะ
โชว์กล้องครับโชว์อืม
ค่ะ
มาปิดตู้เถอะ
นี่ ใบนี้
อันนี้มันส่งอะไรครับเนี่ยผมเข้าไม่ถึงจริงๆ
อันนี้อ่านว่าอะไรคะ
balenciaga ครับ
ใช้ไปหนึ่งครั้งถ้วนใบนี้50,000 กว่าบาท
อุ้ยวันนี้เข้าชุดกับคุณวาวนะครับใบนี้ทรงเป็นถือว่าเป็นทรงที่ค่อนข้าง
อืม
unique พอสมควรนะไม่เคยเห็นแฟนคลับอยากได้ไหมครับ
เอาไงดี อ่ะเอาไปเลย
โอเค
อืม
ไม่นานก็คือคุณวาวก็จะหมดตู้
เอาไปเลย
เราขออนุญาตปิดตู้ไปก่อนที่เราจะไม่มีอะไรถือแล้ว
แล้วนะครับ ทั้งหมดมีอะไรบ้างคุณวาวใจปล้ำมาก
เดี๋ยวเราไปดูซิ เดี๋ยวเขายังใส่ไม่อยู่เดี๋ยว สรุปแล้วนะคะเราก็มีทั้งชุดแบบว่าหลักหมื่นแล้วก็มีชุดแฟชั่นหลักพันแบรนด์เนมตัวละ 50,000 60,000 ไปแล้วก็เข็มขัดกุชชี
เข็มขัดกุชชี่ไหนจะมีกระเป๋าตังค์แพ็คคู่นะครับ
่ balenciaga
และปิดท้ายด้วยกระเป๋าใบ
กระเป๋ากุชชี่ที่เกือบแสน นว่าไม่ให้แชร์เหรอ
ของหนู
นี่แล้วใบเนี้ย
ใบไหนอะ
ที่แม่สะพาย
ใบนู้นด้วย เอามา
เอาไปเหรอเอาไปเหรอ แม่ไม่แชร์ได้ไหม
แล้วสุดท้ายก็เป็นกระเป๋าเบลแบ็ค
ไอ้นว่าเอาอันนี้ให้ด้วยเหรออ๋อไม่เขาจะใส่ของเขาอันนี้แล้วก็กระเป๋า
โอเค
gucci เรียกได้วันนี้เราแจกไปทั้งหมดเท่าไหร่นะหลายแสนบาทวันนี้เราจะไปเจอกันที่ไลฟ์ของวาวนะคะใน IG วันที่ 7 กันยายนนี้เวลา 1 ทุ่มตรงเพราะฉะนั้นนะคะรีบชวนเพื่อนๆมาร่วมสนุกกันนะคะทั้งหมดนี้เราจะไปเจอกันที่ไลฟ์นะคะ
เฮ้
เอเมน
ส่งปิดท้ายคลิปท่านประธานใหญ่
ทำท่าน่ารักกัน
นาวาน่ารัก
น่ารักคึกคักเวลาลงเล่น
คึกคักเวลาเราเล่น และเราก็ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ เราจะแชร์คนนี้ไปด้วยเลย
โอเค
<laughs> ดูเล่น คลิปต่อไปนะคะ นอกจากวาวแชร์แล้วเราก็คิดกันไว้แล้วว่าเราจะมีอะไร ทำเสียงเบาๆได้ไหม
ไม่
เสียงเบาๆทำไง <laughs> สำหรับใครนะคะที่มีลูกน้อยนะคะ เจอกันกับคลิปหน้ากับนวาแชร์
หัวละหัวละหัวละ
เราจะแชร์ในสิ่งที่เป็นต่างๆที่มาซื้อของนวามาเกิน บางอย่างซื้อมาโดยที่เอ๊ะซื้อมาซ้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ติดตามคลิปหน้าเราจะไปคัดเลือกว่ามีอะไรบ้างที่เราจะมาแชร์กับทุกคนค่ะรวมถึงเสื้อผ้าน้องนวาอีกที่แบบใส่ครั้งเดียว
ไม่มีวันหมดใช่ไหมว่า
ไม่มีวันซ้ำแล้วแบบเขาโตขึ้นเร็วมากเสื้อผ้าก็คือแบบไปเร็วมากนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ไปเจอกันในไลฟ์ IG 7 กันยายนนี้ค่ะเจอกันจ้า นอกจากที่เราจะแชร์ทั้งหมดนี้นะคะเราก็จะแบ่งส่วนหนึ่งนะคะเพื่อนำไปประมูลด้วยในไลฟ์ทีมงานมีความเห็นกันว่าอยากให้มีการประมูลด้วยเพื่อที่จะนำเงินเนี่ยไปบริจาคไปสร้างประโยชน์นะคะให้กับมูลนิธิในการที่เราจะช่วยเหลือผู้คนหรือช่วยสังคมด้วยนะคะ 100% ไม่มีส่วนหนึ่งนะคือแบบ 100% แล้วเดี๋ยวเราจะไปสนุกกันในไลฟ์วันนั้นทีเดียวเลยมาร่วมสนุกในการได้แชร์ได้ของที่วาวแชร์รวมถึงได้เล่นแล้วก็ได้มาอนุโมทนาบุญในสิ่งที่เราเนี่ยก็จะประมูลแล้วก็นำไปทำบุญ 100% ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดกับไลฟ์วันที่ 7 กันยายนนี้นะ